ครับ สวัสดีครับ ผมนายฮาริส ดอกา นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับบทความเรื่องละครกับพฤติกรรมบั่นทอนสังคมนะครับ ละครและภาพยนตร์เป็นสื่อที่ช่วยสร้างความบันเทิงรื่นรมย์ให้กับมนุษย์ แต่หลาย ๆ ครั้งความบันเทิงก็ดูอาจจะไม่บันเทิงเสมอไป เพราะละครหรือภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่อง กลับมีเนื้อหาที่แฝงไปด้วยความรุนแรง คำหยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ถึงแม้จะมีการจัดเกรดอายุของผู้ชม แต่ก็ไม่ได้รับการใส่ใจอย่างจริงจัง ก็จะดูไร้ประโยชน์ หากจะยังปล่อยให้เยาวชนมานั่งดูฉากตบตี ตบตีกันในละครเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ การเลียนแบบพฤติกรรมจากในละครและรายการวาไรตี้ที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ตลอดจนการละเลยของผู้ใหญ่ที่คิดว่าการที่ปล่อยให้เด็กดูละคร หรือภาพยนตร์ หรือการ์ตูนที่มีพฤติกรรมความรุนแรงนั้นไม่ได้กระทบอะไรเลยแม้แต่น้อย เป็นพฤติกรรมที่ผิด เพราะวุฒิภาวะของเด็กยังมีน้อยมากๆ ย่อมไม่มีวิจารณญาณที่ดีเท่ากับผู้ใหญ่ การที่รับชมรายการอะไรก็ตาม ย่อมอาจก่อให้เกิดพฤติกรรมการเลียนแบบ ทุกครั้งที่ผู้ใหญ่อย่างเรากำลังสนุกสนานอยู่กับละคร สุดละครสุดมันที่มีฉากตบตีกัน ด่าทอกัน เกือบตลอดทั้งเรื่อง ดูด้วยว่ายังมีแววตาใสๆ ใกล้ๆเราร่วมดูอยู่ ถ้ามีควรปิดทีวี หรือเลือกหารายการดีๆที่เหมาะสมกับวัย หรือหรือหากิจกรรมอื่นๆที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ หรือร่วมดูไปกับเขา ชี้ให้ถึงข้อดีข้อเสียของพฤติกรรมในละคร แต่อย่าปล่อยให้เขาดูเพียงคนเดียว รู้หรือรู้สึกเพียงคนเดียว เพราะละครอาจจะไม่ใช่สื่อบันเทิง และอาจกลายเป็นอาวุธที่ทำลายชีวิตคนคนหนึ่งไปทั้งชีวิตได้ครับ